เดินเที่ยวงานพระยาพิชัยดาบหักครับผม บูธอำเภอฟากท่า อันนี้ของลับแล อันนี้อำเภอท่าปลา อันนี้ตำบลบ้านแก่ง ตำบลหาดซองแค ตำบลน้ำอ่าง ตำบลวังแดง อำเภอน้ำปาดครับ อันนี้อำเภอบ้านโคก นี่อำเภอทองแสนขัน